ว่าอยากจะวิ่งเร็วกว่านี้เหรอหรือยังไง
ก็เครื่อง 2005 ยังไม่มีครับที่จะลง 10 ลง 9 ว่าจะลง 9 เลยรู้พี่
ในรูปแบบรถคอกถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ก็ต้องการเป็นคอกสูงเพลาลอยอยากวิ่งก้าว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องคุยกันอย่างนี้
ครับ
และคิดว่าจุดนั้นจะไปได้ไหมหรือยังไง
ถ้าได้ก็คงไปครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องอัพเพิ่ม
สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพ TT TT โช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้ เสื้อสติกเกอร์ หมวก พร้อมจำหน่ายของแท้ใน Inbox เท่านั้น
แค่วุ้นแค่วุ้นแค่วุ้นวงการต้องบอกพิวสู่โลกแห่งความเร็วสิ้นสุดใจไม่มีใครเทียบแค่วุ้นวงการสุดยอดกระจอมมอเตอร์สปอร์ต
ใช่ครับผม
รถคันนี้สถิติเป็นไงบ้างครับ
รถคันนี้ตอนนี้วิ่งอยู่ประมาณ 10.5 10.6 ครับ
ในรูปแบบเพลาลอยเนี่ยเหรอ
ใช่ครับผม
มันแรงเกินไป สวัสดีครับเพื่อนครับอยู่กับผมครับบก.พิวเข้ววงการครับวันนี้พามาดูอีกหนึ่งความแรงในรูปแบบคอกสูงเพลาลอยฮะพิกัดเวลาดับ 10.5 ครับแรงม้าติดตัวเรียกได้ว่าต้องมี600 บวก ส่วนในเรื่องของขุมพลังนั้นเขาบอกว่าคันนี้เครื่อง 2,500 ไอผมก็ตกใจ 2,500 เพลาลอยวิ่ง 10.5 และโปรเจกต์เขาบอกว่าคันนี้ไม่หยุดแค่นี้ด้วยมันจะไปถึงเลขตัวเดียว ก็ไม่รู้แหละอะไรคือความมั่นใจเขาแล้วเจ้าของรถก็เป็นใครอยู่ตรงนี้เลย
ครับสวัสดีครับช่างสอนครับผม
โอ้ชัดเจนพี่สอนครับ
ครับ
พี่สอนนี่เรียกได้ว่าเป็นงานคอกโดยปกติอยู่แล้วถูกต้องไหม
ครับผม
ทำไมถึงทำรถแข่ง
ส่วนมากความชอบส่วนตัวครับ
สอนชอบส่วนตัว
ใช่ใช่ปกติเล่นรถอยู่แล้วครับ
อ๋อเล่นรถอยู่แล้วด้วยพ
ครับผมี่
สอนครับตรงๆนะตรงนี้คือนครปฐมถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับผม
ผ่านมาป้ายนี้รู้เลยช่างสอนอยู่ตรงนี้
ครับ
ผมเองผ่านมาเป็น10 ปีผมไม่รู้จริง
ตรงนี้เพิ่งย้ายมาครับ
ๆอ๋อถึงว่า
ใช่ตรงนี้เป็นที่ของป้า
อ๋อว่าแล้วจะทำไมถึงไม่เห็นปกติเห็นตรงสายแปดตรงนู้น
ครับผม ใช่ครับผม
พี่สอนครับโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนนครปฐมโดยกำเนิดไหมครับ
ครับ ไม่ใช่ครับเป็นคนเมืองกาญครับ
อย่าง คนจังหวัดกาญ
ครับผม
อำเภออะไรบอกได้ไหมพี่
อำเภอทองผาภูมิ
มาไกลเลย
ไกลครับผมมาอยู่นี่ตั้งแต่เด็กครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ความชอบในส่วนนี้เห็นบอกว่ารถแข่งแน่นอน
ครับ ครับ
มันคือจุดหนึ่งที่เราชอบมันแหละ
ใช่ครับผม
รถคันนี้สถิติเป็นไงบ้างครับ
รถคันนี้ตอนนี้วิ่งอยู่ประมาณ 10.5 10.6 ครับ
ในรูปแบบเพลาลอยเนี่ยเหรอ
ใช่ครับผม
มันแรงเกินไปเปล่า
อันนี้ไล่กับพวกครับ ก็อันไหนไม่พอก็เติมเข้าไป
นี่อันไหนพอก็เติมเข้าไป
ใช่ ใช่ครับผม
เพื่อนๆฮะเทปนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่าเขาทำงานกันอยู่ด้วย งานเยอะจริง
เยอะครับ ผมมีทั้งหมด
เยอะมากไหมสอน
40 สาขาครับทั่วประเทศ
โอ้โห ใช้ตังค์มากเมา
อ๋อใช้อยู่ครับ
40 สาขา
ครับ
บ้าไปแล้ว
ผมขายส่งครับ ขายปลีกและส่ง
อ๋อขายปลีกแล้วส่ง
ครับผม
นี่นะเพื่อนนะและนี่คือผลงานความชอบของเขาพี่สอนครับพาดูตัวรถก่อนได้ไหม
ครับ ได้ครับ
อันนี้คือ All New
All New 2005 ครับ ใช่ครับ
2005 นี่งานมาไงเนี่ยเพราะเนี่ยลูกค้าโทรใช่ไหม
ครับผม All New 2005 ครับ
All New 2005เพลาลอย
เพลาลอยครับ อย่าง SCD
ยาง XCD
อันนี้กระทะน่าจะเป็นของเลนโซ่
อ๋อเป็นใจแอนเลนโซ่
ครับผม
งานข้อนี้คือช่างสอนนี่แหละ
ครับ
นี่คือคอกเลดถูกไหมฮะ
ไอตัวนี้คอกเลดไล่เบาครับ
คอกเลดไล่เบาด้วย
วิ่งงาน open โดยเฉพาะ
โอ้แบตก็วางท้าย
ครับผม
ตามนี้เลยช่วงล่างทรงแบบนี้เมื่อกี้ผมก้มไปดู
ครับ
ด้านหลังเป็นวินเนอร์แชมป์ถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
ด้านหน้าเป็นโปรพัท
ครับผม
แหนบตามกติกา
ครับผม
วิ่ง60ฟุตเป็นไงบ้างจำได้ไหม
ก็น่าจะออก60ฟุตเหรอ น่าจะ 1.5 ป่ะ ตัวนั้นอะ
ว้าว15
น่าจะ 1.5
ถือว่าเฟี้ยวเลยพี่นะ
ใช่
ความแรงจริงแล้วระดับโอรสคอกเพลาลอยแบบนี้ความยากง่ายในการไล่มันยากไหมครับพี่
ใช่ครับ
ยากไหม
ยากครับ เพราะว่าไหนไอ้พวกนี้ส่วนมากจะช่วงล่างครับสำคัญที่ช่วงล่าง
จริงๆนะ
ใช่ครับ
พอเพลาลอยนี่ไม่ไล่กันง่ายๆนะ
ใช่ครับ
พี่สอนครับขอดูภายในหน่อยเปิดให้ผมดูหน่อยเดี๋ยวเราค่อยดูในส่วนเครื่องยนต์นะเพื่อนขอดูภายในก่อนว่ารถเขาเป็นตามกติกาแบบไหนนี่คือ
ครับ ครับผม อันนี้ก็ล้อหมดแล้วครับ
อ๋อไล่เบา
ใช่ไล่เบา แต่ก็ยังไม่เบาเท่าไหร่
ยังไม่เบาเท่าไหร่
ใช่ครับผม
เบาะเกอร์กี้คู่หนึ่งครับเพื่อนนะตามนี้ภายในพรมครบ
ครับ ครับ
ประตูไฟเบอร์ตามนี้เลยพี่สอน
ครับผม ประตูนี้3 คาร์บอนครับ
ยังไง อ๋อเป็นสาวคาร์บอน
ครับผม ขายงานให้พวกหน่อย
ขายงานในเบื้องหน่อยแน่นอนจริงๆขอดูในส่วนของความแรงหน่อยฮะเครื่องยนต์ครับเป็นไงบ้างครับ
ครับ ได้ครับผม
นี่เพื่อนลองดูฮะช่างสอนคอกซิ่งครับ ทำเพราะความชอบครับ นี่ครับสเปคเป็นไงพี่คร่าวๆก่อนเลยคันนี้เครื่องยนต์
อันนี้เครื่องยนต์ 2005 ครับ
ครับ
2005 เดิมเลยครับ
เดิมเลย
ลูก 98
ลูก98
ครับ
ฮะเทอร์โบใครครับพี่
โทโบเหรอ โทโบลูกนี้น่าจะ 3,000
เป็นเทอร์โบฝาหน้า3,000 ฮะ
54 แต่ไม่แน่ของใครครับ ไอ้พวกนี้ ไม่แน่ใจครับ
พี่กูนี่แน่นอนจริงแต่แน่ยอดใบสูงแน่นอน
ใช่ ใช่ครับ
พวกใบโตต่างๆงานอินเตอร์เป็นดัดทรายตามนี้
ใช่ครับ ครับผม
งานหม้อน้ำเป็นปีเนียม
ครับ
ระบบน้ำมันจำได้พี่หัวชงหัวฉีดเบอร์อะไร
หัวฉีดน่าจะ 812 ครับ
ว้าวระบบชุดปั๊มแน่นอนเป็นพวก3โลหมดแล้ว
ใช่ครับผม
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ตามนี้เลยรายละเอียดคาบรวมคันนี้วิ่งเกียร์อะไรครับพี่
ครับ วันนี้เกียร์ด็อกครับ
เป็นเกียร์ dog แล้วเหรอ
ครับ
แล้วชุดคลัตช์อ่ะ
ชุดคาร์ดเหรอ ชุดคาร์ดของตั้มครับ ตั้
อู้เป็นตั้มคลัตช์ซิ่ง
มคัตซิ่ง ใช่ครับ
จริงๆแล้วสเปครถก็เรียกได้ว่าไล่ในรูปแบบของรถแข่งเลยครับเพื่อนๆนะ
ครับ ครับ
พี่ครับความแรงระดับ600ม้า
ครับ
เมื่อกี้ผมเห็นนั่นคือจูนใบป่าถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ กันใบป่า
กัน
กันใช่ไหมชื่อกันไฟป่า
กัน นี่ที่เขาเริ่มจากความชอบแล้วเขาก็เล่นรถแล้วเขาก็ได้ทำในส่วนนี้เรียกได้ว่าร่วมมือจัดสรรกันทำ
ครับ ครับ ครับ
อนาคตบอกว่าอยากจะวิ่งเร็วกว่านี้หรอหรือยังไง
ก็เครื่อง 2005 ยังไม่มีครับที่จะลง 10 ลง 9 ว่าจะลง 9 เลยรู้พี่
ในรูปแบบรถคอกถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ก็ต้องการเป็นคอกสูงเพลาลอยอยากวิ่งก้าว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องคุยกันอย่างนี้
ครับ
และคิดว่าจุดนั้นจะไปได้ไหมหรือยังไง
ถ้าได้ก็คงไปครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องอัพเพิ่ม
<laughs> ก็คงไม่ได้อยู่แค่ 2,500ดูฮะเพื่อนให้ดูตัวรถครับนี่คือ
ใช่ครับ
2,500 เพลาลอยนะฮะจากข้อมูลที่ช่างสอนแจ้งมา ระดับพิกัด 10.5 ซึ่งแน่นอนอาจจะมองว่าไปได้ดีกว่านี้
ครับ
และก็ต้องเอาให้ได้
ได้ครับ
นี่ฮะพี่สอนครับเพื่อนๆครับลองดูแล้วกันกับผลงานคันนี้ครับอยากให้เราติดตามมันดูพี่สอนครับท้ายนี้อยากให้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับ
ครับ ร้านคอกใช่ไหมครับ ผมขายปลีกและส่งครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศครับ
เฟซบุ๊กอะไรครับพี่
ครับผม Facebook ช่างสอนคอกซิ่งครับ
ตามนั้นเลย
ส่วน TikTok ก็ช่างสอนคอกซิ่งครับ
เล่น TikTok ด้วย
กับคนติดตามอยู่ประมาณแสนกว่าคน
แถวนี้นครปฐม
ครับ
นครชัยศรีมีที่ไหนน่าเที่ยว
ก็สวนส้มโอครับ
ยังไม่ปิดอีกเหรอ
ยัง
เด็กเยอะปะ
เยอะ
ใช่เหรอ
เยอะ
ไม่ได้เที่ยวมาหลายปีเหมือนกัน
แต่ผม
ยังไง
ส่วนมากไม่ค่อยไปครับส่วนมากลูกค้าบอก
แต่ว่า <laughs> สวนส้มโอคุ้มส้มโอ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โฆษณาให้เขาด้วยโอเคฮะเช่นนี้ขอบคุณพี่สอนมากขอบคุณครับนี่ฮะขอบคุณสุภาพทุกอย่างดีเองบาย
ครับ
You and I know you ain't about that life.
ทุกปัญหาเรื่องงานอุบัติเหตุให้เราเป็นคนดูแลนะคะ